ธรรมศาสตร์
Hello สบายดี ตอนนี้พวกเรากำลังมาฮอดที่ตาดฟานเด้ออยู่ทาง อยู่ทางแขวงจำปาสักพี่เนาะ
มาเด้อมาเด้อ
ก่อนสิเข้าเบิ่ง ต้องซื้อปี้ก่อนเด้อ
ซื้อแล้วซื้อแล้ว
มาฮอดแล้ว ซอนมินกับมา ปะมีกับมาแม่นกกับมา เอี้ยงกับมา
โอ้ยเย็น
บรรยากาศดีดี หันดีฮอดแล้ว ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์
ถามด้งอันตราย ชนโกดาวโอเค โอเค โอเค
เด้นี่ล่ะ ตาดฟาน อยู่ใกล้ๆกับตาดเยือง นี่เด้เนาะคนส่วนหลายมาหั่นน่ะ เขาเจ้าก็จะมายืนถ่ายรูปอยู่แถวนี้แหละ แล้วก็จะอยู่ประมาณแถวๆนี้เนาะอยู่แถวๆนี้แล้วก็จะมีน้ำตกอยู่ทางข้างหรือว่าบางคนก็โอ้มายืนอยู่ทางนี้ แล้วก็ถ่ายรูปผู้ลางคนก็โอ้มายืนทางนี้โอ้ยืนทางใดก็ได้โดย มากับป้าหมี มากับหลายคน ตาดฟาน อีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวที่หลายๆคนมาหลินทางแขวงจำปาสักมักจะมาแว นี่เด้แม่ใหญ่ใจดีที่พาพวกเรามาหลินมื้อนี้
หนึ่งสอง
แล้วก็มีหม่องนั่งจิบกาแฟ แซ่บๆพร้อมหอมๆกาแฟแท้อยู่ทางภูเพียงบริเวณอยู่ทางปากซองแขวงจำปาสักเด้อ ผู้ใดเป็นคอกาแฟมักดื่มอยู่แล้วหั้นนะ หรือว่าแบบ มักไปซีมมักไปจิบเนาะว่าเออกาแฟอยู่หม้องหันหม้องนี้ไปสิหั้นนะก็มาแวะหม้องนี้ได้เด้อ อันนี้คือน้ำตกตาดฟาน อันนั้นคือ สายสลิง พุ่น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 เห็นบ่ ใครที่แบบ มักบรรยากาศธรรมชาติแล้วก็มักความท้าทาย ดื่มด่ำกับธรรมชาติแบบจัดเต็มเลย ดื่มกาแฟสลิง ไปสนนั่นได้
เฮ้ย
มาลองเด้อสำหรับใครที่ว่ายังบ่เคยมา
ดีดีดี
ป้าอยู่พุ่น อายน้ำ พูนพูนเห็นบ่ อายน้ำเป็นเป็นสีหุ่ง
ใครอยากขี่สลิงก็ต่อพี่ไง
อากาศดี ธรรมชาติก็อุดมสมบูรณ์พร้อม เย็นเย็นซุมเจ้า คันมาช่วงเดือนห้าเดือนหกหั้นน่ะ น้ำก็จะหลายกว่านี้ แต่คันมื้อใดที่ว่าฝนตกหนักหรือว่าตกรินหั้นน่ะ คันเรามานี่น่ะเราจะบ่เห็นได จะบ่เห็นเป็นสายน้ำแบบนี้ บรรยากาศมันจะเป็นครึ้มๆ แนมหากันเกือบบ่เห็น อยู่ใกล้ๆกันนี่นะ จูงมือกันจึงสิเห็น เพราะว่าอายน้ำมันจะตีขึ้นมาทางเทิง และแถวนี้มันก็จะเป็นแบบครึ้มๆ บรรยากาศแบบคือยามหนาวหั้นน่ะ อยู่นี่มีบริการขี่สลิงและก็ถ่ายวิดีโอถ่ายรูปถ่ายคลิปไปพร้อม
สองคนเนาะเออใครอยู่มันไวคราวเดียวกับวิทย์
ไอ้นำว่าอยู่ใกล้ๆกัน
เออ
โอ้ยเสียวขาเด็ก
โต๊ะหมองเดียวกันอยู่กับเจ้าจี้กัน
อุ้ยสุดโต
เออ
เราไปฮอดพุ่นเลยเต็งยังขนลุกอยู่
น้อยๆนึงเนาะ
ไกลไกลเติบได้จากฝั่งนี้หาฝั่งนั้นเลย
ดีดีขึ้นนะเป็นตาย่านมันมัน
ซันมินเอ้ยซันมินซันมินซันมินได้แว่นตาอันเดียวซันมินก็จะขี่สลิงยวกซันมินยังน้อยโพด
สองแสนเจ้า
ขอในแว่นตาขอในแว่นตา
แว่นตาลุงหมีผู้อุ้มแม่นป้าตอง
อยากได้นะคะแน่
ให้ไม่เท่าไว้
เถายืมแน่เถายืมแน่ยืมใส่ใส่ใส่ถ่ายรูปกันยืมแน่
บ่ยอม
ยืมแน่เถายืมแน่
หมักสุดใจป้าแนมตาม
แน่เถายืมแน่เถายืมแน่
ว้ายเถ่าใส่แว่นตาแล้วได้แต่แนม
เฉย
แต่ก็ลืมโอ้แต่แต่บ่หายได้บ่หายตาม นี่เด้อข้อมูลสำหรับใครที่ว่าอยากจะมาขี่สลิงอยู่ตาดฟานสุ่มเย็นเขียว ต้นไม้ใบหญ้าอุดมสมบูรณ์ดอกไม้ดอกตอก ทางย่างก็สบายพร้อม ยามฝนก็มาได้ ยามแล้งก็มาดี ห้องน้ำห้องใน มีป้ายมีเพียงบอกคักแหน่พร้อม จุดชมบอกชมวิวนี่ เห็นดิไผบ่เคยมาจักเทื่อบ่ต้องตื่นตกใจย่านว่าอุ้ยไปบ่ถูกทางซันซินั่นนี่ เพิ่นมีป้ายติดบอก เฮาก็ไปตามป้าย <laughs> เฮาก็บ่เคยมาคือกัน